สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ Dunkin' นะครับเขาส่ง Candy Crack มาให้ผมครับ นี่นะครับเป็นโดนัทที่ไม่ใช่โดนัทธรรมดาทุกคน เพราะว่ามันเป็นโดนัทกรอบ ถ้าไม่เชื่อว่ามันกรอบขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามา test ความกรอบ นี่ปึ๊กหู เฮ้ย มันกรอบมาก กรอบจริงๆนะฮะ ถ้าไม่เชื่อว่ากรอบขนาดไหน มันสุดยอดจริงๆครับทุกคนคือโดนัทชิ้นนี้นะครับเป็นโดนัทรูปแบบใหม่นะครับคือปกติเนี่ยเวลาเราทานโดนัทใช่ไหมครับจะเป็นโดนัทแบบนิ่ม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบช็อกโกแลตคาราเมลแบบกรอบอยู่ด้านบนเคลือบอยู่บนตัวโดนัทอีกที เวลาทานเข้าไปคือแบบ มันฟินมากขอบคุณครับ ที่ส่งชิ้นนี้มาให้ผม ใครที่อยากได้รับประสบการณ์แบบวินนะครับ รสชาติลงตัวอร่อยกำลังดีแบบนี้นะครับ Candy Crack กรอบเคี้ยวอร่อยแคร็กนะครับ หาซื้อได้แล้วที่ดังกินทุกสาขานะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ รีบไปหาซื้อกันเยอะๆนะครับ